แต่ว่าไอ้ในกรณีของข้อสงสัยเรื่องของหน้าตัก เอ่อ ที่อยู่ในกองทุนคุ้มครองเงินฝากนะ ที่อาจจะมีบางคนกังวลว่าเฮ้ยเป็นเพราะว่า เอ่อ กองทุนเนี่ยมัน มัน เอ่อ ร่อยหรอหรือเปล่าถึงขนาดลดวงเงินคุ้มครองลงมา ผมก็ไปส่องส่องดูนะอาจารย์สุรชัย อาจารย์อารักษ์ครับว่า
ครับ ครับ
ไอ้ตงตงที่กองทุนเนี่ยเก็บจากแบงค์ใช่ไหมอย่างที่อาจารย์บอกไปเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าคิดจากฐานว่ามีเงินฝากอยู่ประมาณ สิบห้า ล้านล้านเนี่ยเท่ากับกองทุนเนี่ยมีตงเข้าเข้าบัญชีกองทุนเนี่ยปีหนึ่งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเลยนะ แล้วยอดสะสมจนถึงณขณะนี้มีการประเมินกันว่ามีเงินกองทุนอยู่สะสมอยู่ไม่น้อยกว่า แสนสามหมื่น ล้านบาทแล้วอะ
อืม
ตั้งแต่ก่อตั้งกองทุนนี้มา มีเงินอยู่หน้าตักอยู่ แสนสามหมื่น ล้านบาทอะก็น่าจะโอเคน่าจะอุ่นใจได้ใช่ไหมอาจารย์อารักษ์
ครับใช่ครับก็
แสนสามหมื่น
มันก็สะสมมาเรื่อยๆมันสะสมมาเป็นเป็นสิบปีแล้วนะครับ
ครับ เออ เออแล้วก็บวกปีละพันห้า
ก็เข้าไปเรื่อยๆครับ
พันห้า พันห้า อ่าฮะ
อ่าต่อไปคงไม่ถึงครับคงคงเหลือประมาณสักเอ่อหนึ่งในห้าอ่า
ครับ อืม เออ
คงเหลือหนึ่งในห้าเพราะว่าเงินฝากมันไม่เต็มสิบห้าล้านล้านนะครับ
ครับเออ
เงินฝากที่คุ้มครองมันเหลือแค่ประมาณไม่เกินเนี่ยครับสามล้านล้านประมาณเนี่ยครับ
ครับ อืม
ครับก็หายไปหนึ่งในห้าเอ่อหายหายไปสี่ในห้านะปัจจุบันนะครับแต่ก็ก็ก็ยังยังยังถือว่าเยอะพอสมมติว่าสะสมมาเป็นเวลานาน
ฮะ ครับ เออ ครับ อืมใช่
ก็เหมือนกับกองทุนกองทุนก็เป็นลักษณะเนี่ยครับก็คือเก็บสะสมไปเรื่อยๆเหมือนกองทุนประกันสังคมใช่ไหมฮะโอ้วันนี้นี่ไม่ต้องห่วงเลยคือแบบเยอะมากๆเลย
ใช่ ครับ อืม
จนกระทั่งรัฐเริ่มจะเอามาใช้สุรุ่ยสุร่ายแล้ว
อ่าฮะ
<laughs> เพราะเพราะมันเยอะอยู่อะไรเงี้ย
อ่า <laughs> ครับ
แล้วก็มันก็จะมีบางคนนะแต่แต่ไอ้คำหนึ่งนะครับที่อาจจะต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเลยก็คือว่า
อืม
เมื่อเอ่อไม่คุ้มครอง
ครับ
เงินฝากของประชาชนควรจะต้องคุ้มครองการเอาเงินฝากของประชาชนไปใช้
อืม
ที่อื่นด้วยนะครับคือหมายความว่ารัฐต้องช่วยทางอ้อมคือต้องช่วย
อืม อ่าฮะ อืม
ให้ความรู้ต้องช่วยให้ความเข้าใจครับเพราะไม่งั้นนะครับมันก็จะเป็นเหยื่อของไอ้พวกที่มาหลอกลวงต้มตุ๋น
อืม
นะครับหลอกลวงต้มตุ๋นในในแง่ที่ว่าเอาเงินเข้าไปลงทุนเนี่ยหมื่นนึงนะฮะเอ่อเอ่อ
อืม
เดือนแรกจ่ายปันผลมาให้เลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหมื่นนึงนะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออ
เดือนเดียวนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
อีกเดือนนึงจะให้เป็น
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ก็คือพวก
ครับ
ที่มาเป็นแชร์ลูกโซ่อะไรต่างๆที่มาที่มาระดมเนี่ยนะครับอันนี้พอคนไม่มีความรู้ก็คิดว่าเงินแบบนี้มันมีจริงก็เอาเงินเก็บออมทั้งชีวิตมาเพราะฉะนั้นเราจะไม่ไม่ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมไอ้พวกกลโกงแบบ
เออ ใช่ใช่ใช่ ครับ อืม อืม อ่า
แชร์ลูกโซ่เนี่ยมันเกิดขึ้นทุกยุคทุกสมัยนะครับ
อืมโดยเฉพาะใน
รูปแบบที่เพิ่งจับไปเมื่อเร็วๆเนี่ยกับแชร์
อ่าฮะ
Forex ก็ดีนู่นนี่ สามดีนู่นนี่ก็ดีหรือว่าแม้กระทั่งหลอกกันดื้อๆง่ายๆเนี่ยนะครับเอา
ครับ เออ
Facebook มาแล้วก็หลอก
อืมอืม
ระดมเงินเอาคนที่พอมีชื่อเสียงถ่ายรูปคู่กันหน่อยนู่นนี่ไปอะไรไป
ครับ
คนก็เอาเงินไปให้แล้วเดี๋ยวสมัยนี้มันไม่ต้องเจอหน้าด้วยคือสมัยก่อนแม่ชะม้อยก็อาจจะต้องไปเสนอหน้านะ
อืม อ่า <laughs> ใช่ๆ
อะไรแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องเสนอหน้าบางทีเห็นอยู่ในเพจเนี่ยคนก็เห็นมี
เออ เออ
return มาอะไรมา
ครับ
มีคนมาอ้างอิงแค่นั้นเองเชื่อแล้วนะครับมันยิ่งง่ายมากไอ้ตัวนี้ครับคือภูมิคุ้มกันที่เราไม่มีให้กับสังคมเลย
อืม อะฮะ ครับ เออ
นะครับก็คือว่าเราไปเราไปเขาเรียกว่าจำกัดความรับผิดชอบนะครับแล้วก็ผลักภาระให้ประชาชน
ครับ
ดูแลตัวเองแต่รัฐเนี่ยไม่ได้เพิ่มคือพูดง่ายไม่ได้ฉีดวัคซีน
อืม อะฮะ
เรื่องของความรู้ความเข้าใจเรื่องการบริหารการเงินก็ดีเรื่องอะไรก็ดีเนี่ยให้กับประชาชนเลยนะครับและยิ่งตอนนี้เนี่ยมันมันอะไรอ่ะง่ายมากเลยใช่ไหมครับในเรื่องของไอ้โซเชียลมีเดียเนี่ยมันใช้กันโอ้โหนี่อย่างเมื่อเมื่อ
อืม ครับ อือฮึ
สามสี่วันที่แล้วเนี่ยก็จะมีผมใช้ iPhone ก็จะมีไอ้ message มานะครับ
อือฮึ
เข้ามาหลอกก็คือพนันนะครับพวก
ครับๆเออ
เว็บพนันนู่นนี่อะไรเนี่ยมามาได้ยังไงครับไหนบอก security ดีอะไรดีนะหรือ Facebook นี่ก็จะมาเรื่อยเลยนะครับ Facebook นี่ก็จะมาประเภทว่าลงทุนเท่านี้แล้วการันตีผลตอบแทนเนี่ยมาแบบเนี้ยนะครับอ่าผมก็จะ
ครับ เออ ครับ อืม
report ไอ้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 
ครับ
report ว่ามันเป็นอะไรที่มันอ่ามีเนื้อหาอ่าไม่เหมาะสมนู่นนี่ไปประจำนะครับในพวกพวกนี้เพราะฉะนั้นนี่จะสังเกตว่ามันมันคุมได้ยากมากๆนะครับอ่าตรงนี้ผมคิดว่าสำคัญมากกว่าเพราะว่าพอ
อืม ครับ อืม
เงินฝากไม่ได้รับ อ่าคือถูกเขาพูดง่ายว่าไม่ได้รับการคุ้มครอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อือฮึ
อ่ะโดยโดยโดยประชาชนเนี่ยเขาก็เริ่มรู้ตัวเขามีความเสี่ยงดังนั้นเนี่ยการที่เขาจะไปแช่อยู่ในธนาคาร
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมเนี่ยนะเขาอาจจะเอ๊ะมันต้องกระจายกระจายก็เขาก็เห็นด้วยแต่เพียงแต่ว่าความรู้ที่เขาจะเอาไปกระจายเนี่ยไม่มี
อืม อืม ครับ
ครับไอ้ครั้นจะไปซื้อครับ
เออมันมีประเด็นหนึ่ง ครับ
ครับ
ครับอาเชิญเชิญอาจารย์ก่อนครับ
ไอ้ครั้นจะไปลงทุนนะครับพี่พี่บวยไอ้ครั้นจะไปลงทุนนะครับอ่าอย่างเช่นอ่ะผมเห็นว่าเป็นของรัฐมาก่อนนะอ่าเอาไปลงทุนซื้อหุ้นกู้การบินไทยอย่างเงี้ยพี่บวยอ่ะ
อืม ๆ อา <laughs>
อ่ะ ผมยังโดนหักหลังเฉยเลยวันดีคืนดีรัฐมันขายหุ้นไว้เฮ้ยมันไม่เป็นรัฐวิสาหกิจอะไม่ได้รับการคุ้มครองเฮ้ยผมต้องไปเข้าฟื้นฟูอย่างเงี้ยเป็นต้น
อันนี้เป็น <chuckles> เออ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ความเสี่ยงต่อไปเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันจะต้องแบบ
เออ
พิจารณาอย่างมากๆครับแล้วก็รัฐจะต้องให้ความรู้นะครับแต่เรื่องกรณีของการบินไทยผมรับไม่ได้โดยสิ้นเชิงนะครับเพราะว่า
อะฮะ ครับ อืม
มันเป็นอะไรที่มันหักหลัง
ครับ
ประชาชนครับเดิมเคยเป็นรัฐวิสาหกิจแล้วอยู่ดีไปขายหุ้นทิ้งออกไป
อืม ครับ
ทำให้ไม่เป็นรัฐวิสาหกิจแล้วก็เอาเข้าศาลฟื้นฟูอะไรนี่คือมันหลอกหมดเลยนะหลอกแม้กระทั่งทริสนะครับทริสก็ไม่
เออ ครับ
downgrade ในสมัยที่ขาดทุนย่อยยับเพราะว่า
อ
ทริสมองว่ายังเป็นรัฐวิสาหกิจอยู่ครับครับอันนี้อ่านใน
ืม ครับ อ๋อ
รายงานของทริสได้เลยเพราะผมอ่านมานะครับว่าทริสเป็นคนบอกอย่างนี้เลยเขาถึงไม่
อ๋อครับ
downgrade เขาถึงให้ยังให้
ครับ อืม
เครดิตของการบินไทยอยู่ในระดับ A อยู่
โอ้โฮครับ
นะครับอยู่ในระดับ A A ลบ
ทั้ง ๆ ที่
ถ้าจำไม่ผิด
เออ ทั้ง ๆ ที่มันเป็น junk ไปแล้วด้วยนะครับอาจารย์
ใช่ครับขาดทงขาดทุนเต็มไปหมดเลยนะอันนี้หมายถึงก่อนที่รัฐจะไปขายหุ้นทิ้งนะครับพอรัฐขายหุ้นทิ้งเท่านั้นแหละทริสที่เล่นลงมาระดับ
เออ อืม ๆ อือ ๆ
ซี ดี เลยครับคือคือระดับแบบ
อืม กลายเป็นขยะไปเลย
ล้มละลายอ่ะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นถามว่าเอ้ย
เออ
การ downgrade ของคุณเกิดจากอะไรเกิดจากรัฐ ขายหุ้นทิ้งแค่
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะพี่
ครับเออ
นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นอะไรที่มันทำร้ายทำร้ายเงินออมของประชาชนจริงๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่ประชาชน
ครับ
คนที่เป็นเหยื่อในนั้นก็เป็นผู้สหกรณ์
อืม
ซึ่งมันก็คือเงินออมประเภทหนึ่งถูกไหมฮะสหกรณ์ไม่ได้อยู่ในประกันเงินฝากนะครับ
อ่า ใช่ใช่ ความคุ้มครองเออไม่ไม่ได้รับการคุ้มครองอ่า
ไม่ได้อยู่ในความคุ้มครอง ครับ ไม่ได้รับการคุ้มครองครับ
ครับครับ